ดูกันแป๊บนึงครับ อ่ะอีกสามนาทีครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะว่าต้องไปลพบุรีต่อขอบคุณทุกท่านครับทุกคอมเมนต์วันนี้ก็ถือว่าไปดูย้อนหลังก็ได้ย้อนหลังก็ได้เมื่อกี้น้องก็ได้สัมภาษณ์ไปแล้วได้พูดคุยแล้ว น้องบอกว่ามั่นใจไฟนี้เกิดแน่เกิดแน่ ก็เชียร์เหมือนกันเชียร์ให้เกิดเหมือนกันอีกหนึ่งนักชกที่ค่อนข้างจะมีวินัย การฟิตซ้อมเนี่ยเต็มที่ตลอดสำหรับเจ้าพรเสน่ห์ อายุอานามเนี่ยก็ ยี่สิบกว่า ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ครับสวัสดีครับ ผมพรเสน่ห์ ส.ภูมิภัทรครับ
อืมยังไงบ้างน้องไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
กี่ไฟแล้วที่ยังไม่ชนะ
สามนะครับ
แพ้ที่ช่องเจ็ดหมดเลย
ใช่ครับ
แพ้ใครบ้าง
มังกรทองชาติพยัคฆ์แล้วก็แลมบองครับ
อืมต้องบอกว่าสามไฟนี่สองไฟที่ต่อยมาดีต่อยมาน่าจะชนะนะแต่ไม่ชนะไฟแพ้ลำบองในวันนั้นก็ถือว่ากระดูกลำบองแข็ง
ครับ
อืมก็เจ็บนิดหน่อย
ครับ
ยังไงบ้างไฟนี้เจอกับ ต้มยำกุ้ง ต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
ได้ศึกษาดูฟอร์มน้องเขาไหม
ศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ครบเครื่องครับดุดันเหมือนกันนะ
ดุดันเหมือนกันก็ประเภทแบบห้ายกไม่หมดเหมือนกัน
ครับ
แล้วเราอะไฟนี้
เหมือนเดิมครับ
สไตล์เรา
ครับ
ขุนเข่าตังเมเกาะติดคิดตัง
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่น้องไฟนี้
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณหกสิบเอ็ด
เป็นคนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
นครศรีธรรมราชฝากแฟนมวยนครหน่อยไฟนี้จะเกิดหรือเปล่า
ฝากแฟนมวยทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ครับ
ไฟนี้แจ้งเกิดนะ
ครับเต็มที่
อ่าแจ้งเกิดแน่นอนครับ